สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ และวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆ มาฝากแฟนๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ มาเริ่มต้นกับข่าวดี หลังจากที่น้องลีโอได้เข้าร่วมงานใหญ่ในงานรำลึกพ่อไวพจน์ที่นำโดยครูหนึ่งจักรวาลนะครับ และงานนี้นะครับคุณผู้ชมที่แฟนๆหลายท่านได้เห็นภาพความน่ารักต่างๆมากมาย และงานนี้นะครับประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ภายในงานก็จะมีศิลปินมากมายหลายท่านไปร่วมงาน และจบลงด้วยความสนุกและประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และต่อมานะครับก็จะมีภาพความน่ารักที่น้องลีโอและครอบครัว ไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนโดยระบุข้อความบน เฟซบุ๊ก ไม่ได้ฝันว่าครอบครัวของเราจะสมบูรณ์แบบ แต่ฝันว่าครอบครัวของเรามีแต่ความสุข ความอบอุ่นของครอบครัว ไม่ใช่จำนวนคนที่อยู่ แต่คือความเข้าใจที่มีวันครอบครัว และได้เผยภาพความน่ารักในการล่องเรือสองคน คุณแม่และคุณลูกนะครับ น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม คือวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัว และยังมีอีกแม่ๆอีกหลายท่านนะครับ ที่ไปเที่ยวในครั้งนี้ เป็นวันที่แสนอบอุ่นมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนานๆทีคุณผู้ชมแฟนๆทุกท่านจะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ น้องลีโอ ได้ออกมาขอบคุณบน เฟซบุ๊ก โดยระบุข้อความว่า ผมได้รับการแสดงความรู้สึกและความคิดเห็น หนึ่งหมื่น รายการบนโพสต์หนึ่งของผม เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ อาจจะไม่ได้ตอบแต่ก็อ่านนะครับ และนี่ก็คือข้อความที่ลูกชายลีโอได้ระบุนะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนเป็นอย่างดีต่อลูกชายลีโอ มันคือความน่ารักที่มีให้กันและกันตลอดเรื่อยมานะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานทำการแสดงที่ไหน แม่แม่ที่รักและชื่นชอบน้องลีโอ ชอบการแสดงก็จะตามไปชมคอนเสิร์ตของลูกชายลีโอ ไปมอบมาลัยด้านหน้าเวที ตามไปฟังเสียงเพราะๆของลูกชายลีโอ และจะมีความสุขกลับมาทุกครั้ง คือเสน่ห์ความเป็นลีโอที่หลายท่านนะครับ ได้เห็นตลอดเรื่อยมานะครับคุณผู้ชม และแทบทุกเวทีเราจะได้เห็น เอฟ ซี ตัวจิ๋วนั่นก็คือน้องอันดานะครับคุณผู้ชม ที่ตามไปให้กำลังใจพี่ชายลีโอเป็นประจำแทบทุกเวที กลายเป็นที่รักของแฟนๆที่ได้เห็นนะครับ และต่างหลงรักในความน่ารักของน้องอันดาและน้องลีโอนะครับ น้องอันดาทั้งน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ ก็จะมีอยู่คำหนึ่งที่ลูกชายลีโอได้กล่าวไว้ล่าสุดที่ผ่านมา โดยระบุว่าจุดยืนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่จุดเดียวกันคือความสำเร็จประสบการณ์จะสอนให้เติบโตเอง คือคำที่สามารถนำไปใช้ให้เป็นแรงผลักดันในการดำเนินชีวิตของแต่ละท่าน เพราะทุกคนนั้นนะครับ การที่จะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จนั้น สิ่งแรกก็คือเป้าหมายนะครับ เป้าหมายคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรามีความตั้งใจให้ไปสู่เป้าหมายตามที่ตั้งใจเอาไว้ คือจะต้องมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต หากทำตามเป้าหมายได้สำเร็จแล้ว ความสำเร็จก็จะอยู่ในมือของเรา โดยการใช้ประสบการณ์ที่เรามี อาจจะมีผิดหวัง เสียใจ เหนื่อยล้า กำลังใจให้ตัวเราเองและคนรอบข้าง จะทำให้เราประสบความสำเร็จ และผมก็เชื่อว่าน้องลีโอ และอีกหลายๆท่านต่างมีจุดหมายและเป้าหมายเป็นของตัวเอง คิดดี ทำดี อย่างไร ก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ และที่ผ่านไปไม่นานนะครับ น้องลีโอได้มีข้อความ และผมว่าน่าจะเป็นผู้ไม่หวังดี โดยน้องลีโอนะครับ ได้ออกมาโพสต์ว่า แม่แม่แฟนคลับครับ ผมมาแจ้งเป็นระยะระยะนะครับ มีคนบ้าที่ชอบมาเม้นในโพสต์ของผม หรือโพสต์ต่างๆ ว่าผมเป็นแฟนเขา วงเล็บมีมานานแล้วล่ะครับ เรื่องนี้ดูไม่ยากนะครับ เฟซป่วนจะเป็นชื่อคล้ายๆกัน และด่าว่าคนติดตามผม ด่าคนดูผมมาหลายคน ล่าสุด ด่าพี่วิ คนติดตามผมแล้ว อยากให้แม่ๆใช้วิจารณญาณในการอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าเขาไม่ประสงค์ดี คิดเอง มโนเอง ผมไม่เคยรู้จักเลย แต่สร้างเรื่องสร้างเฟซมาเม้น ด่าทอคนอื่นไปทั่ว วอนแม่ๆอย่าให้ค่าเขานะ รักลีโอ ให้พิกัดที่ตัวลีโอนะครับ วงเล็บ เหนื่อยกับเรื่องนี้มานานแล้ว แย่จัง และจะมีข้อความ อาจจะเป็นข้อความที่ไม่สุภาพ และด่าทอคนอื่นไปทั่ว อย่างที่น้องลีโอได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือที่มาของเฟซอวตารที่ไม่สามารถระบุตัวตน แต่ก็สร้างเรื่อง เสียเสียหายหายให้คนอื่นเข้าใจผิดไปต่างๆนานา หากแฟนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามน้องลีโอก็จะทราบดีว่าน้องลีโอกำลังเรียนอยู่ และยังไม่มีแฟน อย่างที่น้องลีโอได้ระบุ อย่างไรก็ตาม ให้เชื่อข้อมูลบน เฟซบุ๊ก ของแม่เพนแม่น้องลีโอ เฟซบุ๊ก ของน้องลีโอ และทีมแอดมินของน้องลีโอเท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือการแจ้งข้อมูลล่าสุดจากน้องลีโอที่ผ่านมานะครับ และ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านของน้องลีโอต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆมากมาย และให้กำลังใจลูกชายลีโอ และอย่าให้ค่าสำหรับบุคคลคนนี้ เพราะจะพาเราให้คิดมากเท่านั้นเองนะครับ เพราะเรื่องแบบนี้นะครับ มักจะเกิดขึ้นกับศิลปินที่มีชื่อเสียง มักจะมีคนแอบแฝงเข้ามาป่วน เข้ามาคอมเมนต์เสียเสียหายหาย ให้เราคิดไปทางที่ไม่ดี อยากให้เราคิดในทางที่ดี ชีวิตก็จะมีความสุข โดยน้องลีโอนะครับ ได้ออกมาโพสต์ข้อความอีกครั้ง คำว่าอดทนคำไม่กี่คำ แต่กลับทำให้เราผ่านอะไรมาได้ตั้งหลายๆอย่าง และนี่ก็คือข้อความที่น้องลีโอได้ระบุที่ผ่านมานะครับ และอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชม ความอดทน อดกลั้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น การลบคำดูถูกต่างๆมากมาย คือการเอาความสำเร็จมาลบคำดูถูก เป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชม หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และสิ่งที่น้องลีโอทำเป็นประจำทุกครั้ง จนกลายเป็นภาพจำตลอดทุกงานที่ผ่านมา นั่นก็คือการออกมาโพสต์แสดงการขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน จากข้อความล่าสุดที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม โดยน้องลีโอ ได้ออกมาโพสต์ โดยระบุดังนี้นะครับ ขอบคุณนะที่คอยอยู่ข้างๆตรงนี้ การมีคนรอบข้างที่ดี ถือเป็นเรื่องโชคดีมาก เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน Hashtag ขอบคุณที่คอย support Hashtag ขอบคุณที่คอย take care ความรู้สึก Hashtag ขอบคุณที่ทำให้รู้สึกดีได้ในทุกๆวัน Hashtag ขอบคุณครับ Hashtag บ้านรักน้องลีโอ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารล่าสุดของน้องลีโอ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องลีโอ ให้ผ่านพ้นกับคนที่ไม่ดี หากเราคิดดีทำดีแล้วนะครับ ความดีก็จะคุ้มครองตัวเราเอง ความดีเท่านั้นที่จะเป็นเกราะป้องกัน คนที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากเรา เป็นกำลังใจให้นะครับ และผมก็เชื่อว่าความดีสามารถเอาชนะทุกอย่าง และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และสามารถติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ได้ภายในช่องของเรา และต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ รับชมในช่องของเรา ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ